สวัสดีเพื่อนๆกันด้วยนะครับวันนี้เราก็กลับมาอยู่กันกับเกมเดิมนะฮะกับ Undawn นะครับวันนี้เนี่ยนะครับผมจะพาเพื่อนๆเนี่ยนะครับไปเอาของฟรีกันอีกแล้วนะครับของฟรีของฟรีใครๆก็ชอบนะฮะวันนี้เนี่ยนะครับเราไม่ต้องไปทำอะไรเลยนะครับก็วันนี้เนี่ยเราจะมาอัปเดตนะครับเกี่ยวกับโค้ดเกมนะครับเราเนี่ยไม่ต้องไปทำภารกิจไม่ต้องไปทำ quest อะไรทั้งนั้นนะครับเพียงแค่เอาโค้ดนะครับผมที่ใต้คลิปของผมเนี่ยนะครับไปกรอกนะครับหรือว่าจะดูตามผมก็ได้นะครับเอาไปกรอกให้ครบเนี่ยนะครับเพื่อนๆก็จะได้ไอเทมไปใช้แบบฟรีๆแล้วนะครับบอกได้เลยว่าใช้ได้ทุกโค้ดแน่นอนนะครับกรอกไปแล้วเนี่ยนะครับบอกได้เลยว่าตัวเราเนี่ยโหดขึ้นแน่นอนนะครับมีทั้งพวกไอเทมต่างๆนะครับธงทองเนี่ยมีหมด <laughs> ไม่ใช่มีหมด มีหมดนะครับผมโอเคนะครับมีประมาณสัก5โค้ดนะครับที่เราจะมากรอกในวันนี้นะครับ ใครที่ไม่อยากดูผมก็สามารถที่จะก๊อปโค้ดเนี่ยนะครับไปใช้ได้เลยนะครับโอเคเดี๋ยวเรามากรอกกันเนาะนะครับ โอเคนะครับวิธีการกรอกก็ง่ายๆเนาะใครที่ไม่เคยกรอกโค้ดเนี่ยนะครับก็ให้กดมาที่คำว่าสิทธิ์นะครับ แล้วก็มาที่แลกโค้ดเนาะ จากนั้นเนี่ยก็ให้ใส่โค้ดตามที่ผมทิ้งไว้ให้ใต้คลิปเลยนะครับเดี๋ยวเรามากรอกดูนะว่าเราจะได้อะไรกันบ้างนะครับผมโค้ดแรกนะครับให้เพื่อนๆพิมพ์WIN นะครับ DAHUNDAWN หรือจะก๊อปที่ใต้คลิปผมก็ได้นะ ก็กดรับไปเลยก็ได้นะครับ อันนี้ผมกรอกไปแล้วนะ โค้ดที่2นะครับก็จะเป็นUndawn นะครับ UNDAWN MIA MIA WAUG ผมรับไปแล้วเนาะ แล้วก็โค้ดที่3นะครับก็จะเป็น RAVENSQUAD นะครับ RAVENSQUAD กดรับไปครับ ผมรับหมดแล้วนะครับ แล้วก็ HADIAHCAINE อันนี้รับหรือยังเอ่ยจำไม่ได้ เอาอันนี้ผมยังไม่ได้รับนี่หว่า <laughs> โค้ดที่4นะครับ ต่อไปโค้ดที่5นะครับโค้ดสุดท้ายนะฮะ HADIAHCATHERINE TRINE โอเคผมรับไปหมดแล้วเนาะนะครับโอเคนะครับนี่ก็จะเป็นของที่เราแลกโค้ดมาตะกี้เนาะเพื่อนๆเราเอาไปกรอกกันนะครับมาดูของรางวัลกันนะครับของรางวัลเนี่ยวันที่6วันที่16เดือน8นะครับของโคตรเยอะเลยนะครับ โอเคมาดูกันว่าเราจะได้อะไรบ้างเนาะก็อันแรกเนี่ยเราก็จะได้พวกเป็นหินเนาะ อันที่2ก็จะเป็นเป็นเส้นใยพืชนะครับ มีกล่องด้วยนะครับ เป็นแพ็คโลหะผสมนะครับ ตัวนี้เนาะ ก็จะได้เป็นตัวอัปเกรดนะครับ กดรับมาก่อนเปิดเลยก็ได้นะครับได้โลหะผสมป้องกันนะครับเอาไว้อัปเกรด รับมาเลยครับอันนี้ได้อะไรเอ่ยอันนี้ได้เป็นพวกวัตถุดิบนะ ได้ทองด้วยนะครับ ทองอีก ได้ตังอีกได้ silver อีกโอ้โห แล้วก็ได้พวกไม้พวกหินนะครับ รับมาให้หมดนะครับอันนี้ก็จะเป็นอุปกรณ์เสริมนะครับผมเป็นโลหะผสม อันนี้ก็จะเป็นพวกที่อัปเกรดนะครับเสบียงเกราะ ไม้นะครับ โอเคมีประมาณนี้นะครับในส่วนของquest ไม่ใช่ quest <laughs> ในส่วนของโค้ดนะครับผมที่เราจะมาแจกฟรีในวันนี้มี5โค้ดนะครับโดยรวมเนี่ยก็จะเป็นพวกของที่มันเป็น ของใช้พื้นฐานเนาะพวกทองนะครับพวกอุปกรณ์อัปเกรดนะครับ แล้วก็ไอ้พวกวัตถุดิบต่างๆเนี่ยคือได้เยอะมากที่สุดแล้วนะครับในโค้ดนี้นะโอเคนะครับเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเนี่ยนะครับในคลิปนี้เนี่ยนะครับผมก็จะมาอัปเดตนะครับเพราะว่าเซิร์ฟจีนเนี่ยนะครับพรุ่งนี้เนี่ยนะครับเขาจะมีการเปิดให้เราเล่น map ใหม่แล้วนะครับก็คือไปที่เลเวล100 map เลเวล100นั่นแหละนะครับเพื่อนเนี่ยจะต้องมีเลเวล100ก่อนนะสำหรับใครที่เล่นเซิร์ฟจีนอยู่แล้วนะครับตอนนี้ผม97ผมยังไม่ได้เล่นภารกิจต่อเลยนะครับ ก็ สำหรับพรุ่งนี้เนาะเป็น map หิมะนะครับที่จะเข้ามาให้เราเล่นกันนะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้เนี่ยนะครับเดี๋ยวผมจะมารีวิวนะครับหรือไม่ก็อาจจะมา stream ให้เพื่อนๆดูกันเนาะในส่วนของเซิร์ฟจีนนะครับผมจะมาอัปเดตนะครับเพื่อนๆที่เล่นเซิร์ฟจีนอยู่แล้วเนี่ยสามารถมาอัปเดตตรงนี้ได้เลยนะครับ ประมาณ3จิกกว่าๆนะครับที่เพิ่มเติมนะสำหรับ map นี้นะครับ อัปเดตค่อนข้างเยอะมากเลยนะครับ3จิกไม่รู้ว่ามันรวมกันแล้วกี่จิกแล้วก็ไม่รู้เนี่ยเซิร์ฟจีนเนี่ย รู้สึกว่าความจำน่าจะเยอะกว่าเซิร์ฟไทยอีกนะครับผมมาอัปเดตกันได้นะครับก็ไปรอเล่นกันเนาะ แล้วก็อีกส่วนหนึ่งนะครับที่เพื่อนๆถามผมเข้ามานะครับอยากให้รีวิวชุดแล้วก็ skin ของเซิร์ฟจีนให้หน่อยนะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะพาเพื่อนๆไปดูแล้วกันเนาะนะครับในส่วนของเซิร์ฟจีนนะครับพวกชุดนะครับก่อนที่จะเข้าไทย ผมอยากนำเสนอเพื่อนๆมากเลยนะครับประมาณสัก อย่าง2อย่างนะครับที่ผมชอบมากเลยนะสำหรับเซิร์ฟจีนนะครับ ชุดเนี่ยอาจจะมีแตกต่างจากเซิร์ฟไทยบ้างนะครับแล้วก็จะมีชุดที่มันอยู่ในเซิร์ฟไทยแล้วเหมือนกันนะครับก็ชุดก็จะมีอยู่ประมาณนี้นะครับผมอาจจะไม่ได้เปิดตัวผู้หญิงให้ดูนะเพราะว่าผมไม่มีตัวผู้หญิงนะครับ ชุดเนี่ยค่อนข้างเยอะนะครับ ผมลืมทำคลิปเลยนะมีเพื่อนๆขอผมเข้ามานะ <laughs> หลายวันแล้วแหละนะครับ นี่ เท่ไปเลย อันนี้ก็สวยนะ เนี่ยผมว่าอันนี้เนี่ยน่าจะเข้ากันกับแบบหิมะมากเลย <laughs> ต้องรอดูชุดแบบหิมะนะครับมันจะมีมาสวยกว่านี้อีกนะครับเดี๋ยวผมจะมารีวิวทีหลังเนาะ นี่อันนี้ก็เท่นะ เฮ้ยได้นะเนี่ยชุดเนี้ย อันนี้ก็สวยนะครับ อันนี้เนี่ยมีในเซิร์ฟไทยหรือเปล่า ผมก็ไม่แน่ใจนะ ผมไม่เคยเข้าไปดูสักทีนะ มีหรือเปล่า อันนี้ก็ใช้ได้นะครับ สวย อันนี้ก็เท่ เฮ้ย อันนี้เท่ว่ะ เฮ้ย อย่างเอานะครับ นี่ชุดทหารนะฮะ อันนี้เท่มาก พวกหมวกนะครับ นี่ก็จะเป็นพวกกางเกงเนาะ รองเท้านะครับ อันนี้อะไรเอ่ย อ๋อ กระเป๋าเนาะ กระเป๋าเนี่ยรู้สึกว่าน่าจะมีเยอะกว่าเซิร์ฟไทยนะ เยอะกว่าหรือเปล่า นี่กีตาร์นะครับ นี่ โอ้โห อย่างได้ อันนี้ก็จะเป็นพวกหน้ากากเนาะ เฮ้ย อันนี้เข้ากันเว้ย เฮ้ย มีหัวแมวด้วย <laughs> มีหัวแมวด้วยนะครับ นี่เป็นไงล่ะ เฮ้ย อันนี้สวย อันนี้สวย หัวแมว <laughs> แมวเกาะหัวนะครับ อันนี้ใช้ได้ อันนี้ใช้ได้ อันนี้อะไรเอ่ย อันนี้เหมือนจะเป็นต่างหูนะครับ เล็กมากเลยมองไม่เห็น ต่างหูนะครับ อันนี้ก็จะเป็นพวกแว่นตาเนาะ แว่นตาเนี่ยก็เหมือนกันนะครับ เฮ้ย อันนี้ก็สวยนะ ชุดนะครับ เอ้ยไม่ใช่ เป็นแว่นตาเดียวนะครับ เฮ้ย อันนี้ก็สวยว่ะ เยส อย่างเท่ เอาเรื่อง อันนี้ก็สวยนะครับ โอเค มีประมาณนี้นะครับ แล้วก็มาดูพวก skin นะครับ ที่เพื่อนๆถามผมนะครับ ก็มาดูกันนะว่ามี skin อะไรที่น่าสนใจบ้าง skin ปืนก็จะเป็น skin ที่บางอันเนี่ยก็มีในเซิร์ฟไทยแล้วนะครับ อันนี้เป็นพวก skin set นะครับ ก็คือเหมือนเราซื้อแล้วเราจะได้ทั้งหมดเลยนะ skin พวกนี้นะครับ ก็จะมีพวกเป็นอาวุธหนักอะนะครับ เฮ้ย อันนี้สวยนะผมว่านะ อันนี้ปืนเซิร์ฟไทยไม่มีนะ มีหรือเปล่าไม่มีดิ นี่นะครับ เครื่องยิงลูกระเบิดนะครับ แล้วก็เป็น Gatling gun Gatling gun อยู่สวยมาก อันนี้ก็จะเป็น skin set เหมือนกันนะครับ อันนี้มีเอฟเฟกต์ด้วยนะ มาดู skin AK นะครับ skin AK skin เซิร์ฟจีเนี่ยก็เหมือนจะยังมีไม่ค่อยเยอะนะ ประมาณนี้นะครับพวก skin อันนี้ก็จะเป็นพวกรถนะครับรถเนี่ยผมเคยรีวิวไปแล้วนะ แล้วก็เป็นพวกของตกแต่งบ้านนะครับอันนี้เนี่ยผมอยากนำเสนอเพื่อนๆมากเลยนะวอลเปเปอร์นี้นะครับซึ่งวอลเปเปอร์นี้เนี่ยมันจะเป็นวอลเปเปอร์ที่แบบมีทั้งผนังเพดานแล้วก็พื้นเลยนะครับเป็นลายแบบท้องฟ้านะครับเราเอาไป แปะใส่ในห้องเราเนี่ยนะครับเหมือนเราอยู่แบบ ลอยอยู่กลางอากาศนะครับอยู่บนท้องฟ้าอยู่บนเมฆนะฮะคือมันสวยมากเลยนะครับแต่ว่านี้เนี่ยเราจะต้องเติมเงินซื้อเนาะก็78คูปองนะครับไม่รู้ว่าเข้าไทยจะกี่บาทนะมันมีพวกของแต่งบ้านมาค่อนข้างเยอะนะครับเป็นชุดแบบนี้แหละนะครับอันนี้เนี่ยก็ยังไม่เข้าไทยเหมือนกันนะครับเป็นชุดแต่งบ้านแบบสไตล์เขาเรียกว่าอะไรแนวนิยายอะนะครับอันนี้เป็นชุดตกแต่งนอกบ้านนะครับผมเป็นพวกเอาไว้จัดสวนหย่อมอะนะครับพวกอันนี้ก็จะเป็นแบบสไตล์เกมนะครับ โอเคก็จะมีประมาณเท่านี้นะครับผมในส่วนอื่นก็ไม่มีอะไรเนาะนะครับ โอเคอันนี้ก็จะมาอัปเดตประมาณเท่านี้นะครับผมสำหรับเพื่อนๆที่ถามผมเข้ามานะครับอยากให้พาไปดูของเซิร์ฟจีหน่อยว่ามี skin อะไรบ้างมีอะไรบ้างนะครับผมก็พาเพื่อนๆมาดูแล้วเนาะประมาณนี้นะครับจริงๆเซิร์ฟจีเนี่ยนะครับเราต้องรอดูพรุ่งนี้นะครับมันจะมีการอัปเดตครั้งใหญ่เลยนะครับคือเปลี่ยนอาชีพใหม่หมดทุกอย่างเลยนะครับพวกทักษะอาวุธอาชีพอาวุธหนักอะไรเงี้ยนี่ พวกทักษะอาวุธหนักต่างๆเนี่ยคือเขามีการปรับเปลี่ยนใหม่หมดเลยนะครับแล้วก็จะมีพวก map PVP มาใหม่ด้วยนะครับ ใครที่เบื่อบ้างนะครับผมยังเบื่อเลยนะสำหรับของ map ยึดฐานการบินอะนะครับเล่นจนเบื่อแล้วนะครับ PVP นะ <laughs> นะครับผมโอเคก็มีประมาณเท่านี้นะครับผมในส่วนของเซิร์ฟจีนตอนนี้นะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้เนี่ยเดี๋ยวผมจะมาอัปเดตนะครับผมสำหรับของเซิร์ฟจีนนะครับผมจะพาเพื่อนๆไปเล่นก่อนใครเลยนะสำหรับ map หิมะโอเคนะครับหากเพื่อนนะครับดูคลิปจบแล้วนะครับก็อย่าลืมกดไลค์นะครับกดแชร์นะฮะแล้วก็อย่าลืมกด Subscribe ด้วยให้ผมได้มีกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยวันนี้ก็ขอตัวลาเพื่อนไปก่อนนะครับสวัสดีครับ